รงใช่ไหม คนอื่นโดนจะแรงกับกว่าคนที่โดน
เองโดนก็แรง
ได้ไหมมัน
เขาเล็งเนเจอร์อยู่
เฮ้ยกูตีแรงอยู่ เนี่ยตายแล้วเนี่ยพ่นไฟใส่ก็ตายแล้วเห็นไหม
นี่
มีอะไรในกล่อง
เออ
เออเปิดพร้อมกันไหมหรือจะดูไปเลย
เปิดแม่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กำลังฟื้น
กูรีบร้อน
เออ
มีไหม
โอ้เก้าแสน
โอ้ยเหี้ยมูลค่าเกือบเอ็มไอ้สัตว์เออ
แต่เจ๊ตูดสวยเนี่ย
ชิบหาย
ให้แสนสี่เออเอามา
คุ้มมาก
ใครได้เท่าไหร่อะ
กูได้แสนกว่า
กูได้แสนสี่ไหน
ไปเยอะ
ได้ไหม
กูเห็นฝรั่งเขาฟาร์มอวาลอนคนเดียวกล่องทองด้วย
คนเดียวอะ
แต่มันใช้สูตรลากมอนทีละตัวแล้วก็เป็นของที่ฮิวได้
ยังเหลืออะไรอ่ะเหลืออะไรอ่ะ
เปิด ล็อก อยู่ตรงนี้
ตัวตัวมือจับโอเคเราจะซื้ออะไรได้
เปิดได้แล้วเอ้ยเปิดได้ละ
เจ็ดคือ
ไหนดูดิมันมีที่อะไรข้างในบ้างโอ้สองหมื่นเก้าไอ้สัตว์กระปุกนี่
โอ้ยเฮียอย่างกาก
ว่าทำไมเจ้าบ้านไม่มาตีเฮีย
มีมอนข้างหน้าเฝ้าบอสแบบนี้ใช่เลยกล่องฟ้า
มันเป็นกล่องม่วงมันต้องเป็นยังไงวะ
ของม่วงมันจะเป็นทางลึกยาวเข้าไปแล้วก็บอสจะไม่ใช่ไอเทียนี้
จะเป็น สลับมัน
ตัวเล็ก
เออทำให้มันเล็กลงกระทืบมัน
เอาตัว น้อย ตัวจ้อย
เออว่ะคนมันตัวโอ้ยดูเล็กนานอยู่นะนานอยู่นะใช่ไหม
ใช่จับโหดมากจับอันเนี้ยโหดจัด
ล้มยัง
มาบวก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 
ไอ้เหี้ยแค่นี้ก็จะบอกว่ามึงมาถึงบ้านกูเลยเหรอไอ้สัตว์
ตีเจ้าบ้านแม่งในบ้านนี่แหละไอ้เฮียกล้าจับให้หน่อย
เป็นนึงขอสามวิขอสามวิ
มาละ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 
ตายหนึ่งอยู่แถวนี้วิ่ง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 คนละทางวิ่งคนละทาง
โดนโดนโดน
ตายยัง
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่อยู่กูอยู่กู
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไหวไหมไหวปะต่อยมันยับยับไอ้หนึ่งแสนแสนสาม
เออต้องเดี๋ยวเอา อย่าสูงมากไอ้เหี้ยมาเร็วก่อนเจ้าบ้านมันจะมา
ดูดูดูเร็วๆดูเร็วๆดูเร็วๆ
มาจะไป
เหี้ยแม่ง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหลือกันนึง
วิ่งวิ่งวิ่งกลับ
ทำไมยังเหลือ
ใครก็ได้เอามันเลยไอ้เหี้ยมันกดไม่ทัน
โอ้ยสัตว์เอ้ยอะไรรุดกระโปงจังวะมึงเนี่ย
ไม่มันโดดไม่ทันไอ้เหี้ย
โอ้สี่หมื่นเลยไปวิ่ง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 
Oh shit. Here we go again.